สวัสดี วันนี้เฮียมาแชร์สูตรกาแฟดริปแก้วละยี่สิบห้าบาท ที่เป็นเมนูขายดีมากของร้านเฮีย พร้อมคำนวณต้นทุนและอธิบายวิธีการขายของให้ในท้ายคลิปนะครับ โดยสำหรับเทคนิคการดริปกาแฟของเฮียจะแบ่งออกเป็นสองประเภท ก็คือแบบแรกคือสาย special กลุ่มลูกค้าก็จะเป็นลูกค้าที่ชอบใช้ไลฟ์สไตล์มีรสนิยมในการกินกาแฟ สำหรับบางคนที่ชอบกาแฟมีรสเบอร์รี่รสผลไม้สีเหลืองรสผลไม้ต่างๆอ่ะ อันเนี้ยจัดเป็นกลุ่ม special เราจะขายดีมากสำหรับกลุ่มลูกค้าที่เขาอยากลองกินกาแฟใหม่ๆ หรือเขาอยากเปลี่ยนรสชาติบ้างจะขายดีมากในวันหยุด โดยลูกค้ากลุ่มที่สองคือกลุ่มพื้นฐาน คือลูกค้าที่ดื่มกาแฟเพราะต้องการสารสกัดในตัวกาแฟ ก็คือคาเฟอีน คาเฟอีนจะช่วยให้ไม่ง่วงกระปรี้กระเปร่า มีแรงในการทำงานไปทั้งวัน โดยเฮียแกะสูตรเนี่ยจากการสังเกตนะครับ เพราะลูกค้ากลุ่มส่วนใหญ่อะเขาชอบเป็นสูตรพื้นฐาน ลองสังเกตดูนะ เครื่องดื่มที่ขายดีระดับโลกอะอย่างเช่น Red Bull คาราบาวแดง หรือว่าเครื่องดื่มชูกำลัง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กระทิงแดงต่างๆเขาก็มีสารพวกนี้แหละเขาถึงเป็นเครื่องดื่มอะที่ขายดีระดับโลก และเขาเลือกขายในกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ เฮียก็เลยคิดและเลือกใช้เทคนิคการสกัดกาแฟเพื่อแก้ปัญหาและตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มนี้ เพราะเฮียอยากรวย และอยากขายลูกค้าในกลุ่มใหญ่ แต่ถามว่ากลุ่ม special เฮียก็ทำได้ เฮียก็ขายได้อยู่แล้ว เดี๋ยวจะมาแชร์เทคนิคกลุ่ม special ให้ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปกาแฟดริปแก้วละยี่สิบห้าบาท พร้อมคำนวณต้นทุนให้ ไปเริ่มทำกันเลย
สำหรับการทำกาแฟดริประดับการคั่วของกาแฟที่เฮียแนะนำก็คือคั่วกลาง ใช้ปริมาณกาแฟอยู่ที่ ยี่สิบ กรัมต่อหนึ่งแก้ว สายพันธุ์กาแฟที่เฮียเลือกใช้ก็จะเป็นอาราบิก้าเชียงราย จุดเด่นก็คือมีกลิ่นที่หอมฟุ้งมาก มีกลิ่นสว่าง แค่ดมอ่ะก็ชื่นใจ blend กับโรบัสต้าระนอง กาแฟของไทยเรา จุดเด่นที่พิเศษมากก็คือ เป็นสายพันธุ์ที่ให้คาเฟอีนที่จัดมาก กินแล้วจะรู้สึกดีด ชื่นใจ กระปรี้กระเปร่า มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ ก็คือเป็นโทนคาราเมล แล้วก็ช็อกโกแลต เบอร์บดที่เฮียใช้จะเป็นเบอร์หนึ่งครึ่ง ความละเอียดเท่ากับน้ำตาลทราย ตัว dripper เฮียเลือกใช้เป็นตัวกรวยแหลมขนาดสี่ครับ เพราะ dripper ทรงนี้เป็นทรงที่สกัดกาแฟออกมาได้เข้มข้นมาก ล้างแผ่นกรองกาแฟและปรับอุณหภูมิของ dripper ด้วยน้ำร้อน ทิ้งน้ำร้อนที่ใช้ล้างและใส่ผงกาแฟที่เราบดแล้วได้เลย ใช้น้ำร้อนในการดริปกาแฟ ถ้าตามหลักการแล้วอ่ะควรใช้น้ำร้อนที่ เก้าสิบสอง องศา แต่ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ ยิ่งอุณหภูมิน้ำร้อนร้อนมากเท่าไหร่ กาแฟยิ่งออกมาเข้มข้นมากเท่านั้น แต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเทอร์โมมิเตอร์ในการวัดอุณหภูมิอ่ะก็ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับ ให้เราสังเกตเวลาเราต้มน้ำอ่ะถ้าน้ำเดือดอ่ะนั่นคืออุณหภูมิที่มากกว่า เก้าสิบ องศาอยู่แล้วเพราะถ้าเราใช้เมล็ดกาแฟที่ดี คั่วใหม่ แค่น้ำไหลผ่านธรรมดา รสชาติกาแฟก็ออกมาอร่อยอยู่แล้ว สำหรับการดริปกาแฟของเฮียจะหาจุดที่ยก dripper ได้สูงที่สุด แต่ดริปแล้วกาแฟต้องไม่กระเด็นออกมานะ เพราะว่าเฮียอยากให้น้ำร้อนกระแทกผงกาแฟแบบแรงที่สุด เทคนิคนี้จะทำให้เราสกัด character กาแฟและสารกาแฟออกมาได้มาก โดยที่ดริปครั้งแรกจะใช้ปริมาณน้ำร้อน ห้าสิบมิลลิลิตร ดริปเป็นวงกลมจากนอกเข้าในให้ทั่วพื้นที่มากที่สุด สำหรับน้ำแรกให้พัก สามสิบ วินาที พักให้ผงกาแฟเขาอมน้ำ เราจะได้ความฉ่ำของกาแฟออกมา น้ำที่สอง ห้าสิบมิลลิลิตร พยายามกระแทกกาแฟให้แรงที่สุด แล้วก็พักดึงความฉ่ำของกาแฟอีก ยี่สิบ วิ สำหรับแก้วนี้เฮียเสิร์ฟเป็นเมนูเย็นแก้ว ยี่สิบ ออนซ์ ดังนั้นต้องการความเข้มของกาแฟอย่างมาก คนผงกาแฟช่วยเล็กน้อย กาแฟจะได้เข้มข้น จากนั้นดริปครั้งที่สาม อีก ห้าสิบมิลลิลิตร ใช้เวลาพักเหมือนเดิม ยี่สิบ วินาที และครั้งที่สี่ก็เติมน้ำอีก ห้าสิบมิลลิลิตร จะสังเกตว่าตัวน้ำกาแฟจะไหลยากแล้วนะครับ เพราะเราบดกาแฟละเอียด ทำให้ผงกาแฟเขาจับตัวกันเป็นก้อนด้านล่าง ให้เราเติมน้ำเพิ่มประมาณ สองร้อยสามสิบมิลลิลิตร แล้วใช้แรงกดของน้ำตามธรรมชาติ รีดน้ำกาแฟออกมาให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร โดยสูตรเฮียจะไม่รอจนน้ำไหลหมดนะครับ เมื่อได้น้ำกาแฟที่เราต้องการคือ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อ่ะ เฮียก็จะยก dripper ขึ้นเลย เพราะถ้าเราใส่น้ำพอดี รอจนน้ำกาแฟไหลหมดอ่ะ มันอาจจะนานเกินไป เพราะในการขายของการบริหารเวลาก็ถือว่าสำคัญ เพราะถ้าปล่อยให้ลูกค้ารอนาน เขาอาจไม่ประทับใจและไม่กลับมาซื้อร้านเราซ้ำก็ได้ สูตรนี้เป็นสูตรเย็น เติมน้ำตาลอ้อย หนึ่งช้อนโต๊ะพอดีไม่พูน เทคนิคเฮียจะรินกาแฟใส่แก้วก่อน แล้วน็อกด้วยน้ำแข็งทีเดียว เฮียว่าวิธีเนี่ยทำให้น้ำแข็งละลายน้อยที่สุด อเมริกาโน่หอมๆ ร้าน Number สามสิบหก พร้อมเสิร์ฟจ้า
ถ้าเกิดเราดริปสูตรนี้ปกติไม่ใส่น้ำแข็งอ่ะอาจจะดูว่าเข้มข้น หรือว่าบางคนที่ไม่ชอบทานกาแฟอาจจะคิดว่าขมไป แต่พอเสิร์ฟเป็นเมนูเย็นใส่น้ำแข็งแล้วอ่ะมันจะพอดีมากเลย ถ้าเราไม่ใช้เทคนิคการสกัดที่เข้มข้น และรสชาติกาแฟกับกลิ่นนะไม่ถึงจริงอ่ะพอเวลาเราใส่น้ำแข็งไป จะทำให้กลิ่นกาแฟและรสชาติหายไปเลยนะ หลายคนคงสงสัยว่าทำไมกาแฟดริปสูตรเฮียใส่น้ำตาลใช่ไหม ถ้าเป็นสาย special อ่ะเขาคงมีคำถามนี้แน่นอน เพราะว่าลูกค้าทั่วไปลูกค้าธรรมดา เขาจะไม่เข้าใจ character ของกาแฟที่เป็นกลิ่นเบอร์รี่กลิ่นผลไม้แบบพวกเราที่เป็นสาย special เขาก็จะชอบความฉ่ำความหวานกินแล้วรู้สึกสดชื่น ได้กลิ่นกาแฟ ต่อไปจะมาคำนวณให้นะครับ ว่ากาแฟหนึ่งแก้วมีต้นทุนกี่บาททำไมเฮียถึงขาย ยี่สิบห้า บาทได้ โดยหนึ่งแก้วใช้กาแฟ ยี่สิบ กรัม โดยกาแฟโลละ สามร้อยห้าสิบ บาท ก็เท่ากับ ยี่สิบ คูณ สามห้าศูนย์ หาร โดยค่ากาแฟคือเจ็ดบาทนะครับ ค่ากาแฟคือเจ็ดบาท ค่าน้ำตาลอ้อยหนึ่งช้อนโต๊ะ ก็คือหนึ่งบาท ต่อไปก็คือค่าแก้ว ค่าแก้ว ค่าน้ำแข็งนะครับ หรือว่าค่าบรรจุภัณฑ์ต่างๆอ่ะสามบาท
แล้วก็บวกค่าที่ค่าไฟ ค่ากระดาษกรอง สาม บาท ยอดรวมทั้งหมดก็คือ สิบสี่ บาทนะครับสำหรับต้นทุนแก้วนี้ โดยต้นทุนของแต่ละคนอาจต่างกัน เพราะเราใช้วัตถุดิบและมีค่าที่ที่ต่างกัน เพื่อนๆต้องคำนวณแบบละเอียดของตัวเองอีกทีนะครับ
เฮียสังเกตนะครับ จะมีหลายคอมเมนต์เนี่ยชอบบอกว่าขายถูกแบบเนี้ยจะได้กำไรอะไร ขายเหมือนแจกฟรีเลยอะไรแบบเนี้ย จริงๆแล้วเฮียอยากบอกว่าตามต่างจังหวัดอะข้าวกล่องนึงนะกะเพราหมูสับหรือว่ากะเพราไก่กะเพราทะเลอะกล่องนึงบางร้านอะตอนเช้าเขาขายกันยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบเอง ถ้าเราไปขายกาแฟแก้วละสี่สิบกาแฟดริปหกสิบ special เป็นร้อยอะไรเงี้ยก็คงนั่งเหงาและไม่มีใครกินเราแน่นอนสำหรับคนที่ขายต่างจังหวัดนะแต่สำหรับบางคนน่ะที่ขายที่กรุงเทพหรือว่าตามหัวเมืองต่างๆอ่ะที่ทำเลดีๆก็อาจจะขายแพงได้แต่เฮียมีเทคนิคแบบนี้ หลายคนอาจสงสัยว่าเฮียขายกาแฟแก้วยี่สิบห้าบาทแล้วรวยได้ไงใช่ปะทำไมซื้อบ้านเงินสดซื้อรถเงินสดได้จากกาแฟแก้วยี่สิบห้าบาทจริงๆแล้วอ่ะการตั้งราคาถือว่าสำคัญมากแต่ด้วยราคายี่สิบห้าบาทที่เราตั้งไว้ใช่ไหมครับเป็น first impression น่ะราคาเริ่มต้นที่เราตั้งอ่ะลูกค้าก็รู้สึกว่าเฮ้ยร้านนี้ไม่แพงเป็นร้านกาแฟสดแต่ขายราคาถูกเลยแค่ยี่สิบห้าบาทเองสำหรับคนต่างจังหวัดอ่ะเขาก็กล้าเข้ามาซื้อเพราะเขาเคยซื้อบางร้านอ่ะและบางทีลูกค้าตามต่างจังหวัดอ่ะเขากลัวบางร้านติดป้ายกาแฟสด Moka Pot ทำร้านสวยอย่างดีพอเวลาไปกินแล้วอ่ะรสชาติก็ so so หรือว่างั้นๆขายกาแฟสดเขาอ่ะแก้วเล็กๆสิบหกออนซ์แถมสี่สิบบาทอีกลูกค้าก็อาจจะกลัวว่าจะเป็นแบบนั้นทำให้เขาไม่กล้าเข้ามาซื้อร้านเราก็ได้ เฮียก็เลยใช้เทคนิคอ่ะเริ่มต้นตั้งราคาที่ยี่สิบห้าบาทเป็นกาแฟดริปแต่ต้องบอกก่อนว่าถึงยี่สิบห้าบาทก็จริงอ่ะแต่เราใช้ของมีคุณภาพลูกค้าก็สัมผัสได้โหว่าร้านเนี่ยกาแฟยี่สิบห้าบาทแต่แม่งโคตรฟินเลยเทียบกับคาเฟ่ดังๆอ่ะเพราะกาแฟเป็นกาแฟคั่วใหม่แล้วก็เมล็ดกาแฟอย่างดีไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรซับซ้อนมากอ่ะแค่ตัวกาแฟเขาโดนน้ำแล้วเขาก็หยดลงมามันก็หอมมันก็อร่อยอยากให้ลองสูตรนี้สักครั้งว่ากาแฟไทยเราอ่ะแม่งโคตรอร่อยและไม่แพ้ที่ไหนแน่นอนโดยหลังจากนั้นน่ะถ้าเขามากินกาแฟยี่สิบห้าบาทแล้วใช่ปะเราก็ติดป้ายชัดเจนเลยกาแฟดริปยี่สิบห้าบาทเมนูเอสเปรสโซ่เย็นสามสิบห้าลาเต้สี่สิบมอคค่าห้าสิบอะไรแบบเนี้ยเฮียก็จะไล่ราคามาตามนี้บางทีลูกค้าบางคนน่ะเขาอาจเงินน้อยเขาก็มากินทุกเช้าเลยยี่สิบห้าบาทแต่พอเวลาวันที่สิบหกหรือว่าวันสิ้นเดือนเนี่ยบางทีหวยออกอ่าเขาก็อยากมากินเมนูแพงๆบ้างอย่างเช่นลาเต้มอคค่าต่างๆที่เขาอยากกินเราก็จะขายดีและคราวนี้พอเขาชิมและโอ้เมนูอื่นเขาก็อร่อยนี่นาแต่มันอาจจะแพงหน่อยลูกค้าก็เข้าใจว่ากาแฟสดอ่ะมันแพงแต่จากประสบการณ์ขายอ่ะไม่มีใครกินยี่สิบห้าบาททุกวันหรอกวันนี้มายี่สิบห้าอ่ะพรุ่งนี้เปลี่ยนเป็นกาแฟปั่นห้า สิบ โกโก้ปั่นห้าสิบอะไรแบบเนี้ยเขาก็เปลี่ยนไปทุกวันแต่ขอให้ดึงลูกค้าเขาเข้ามาร้านเราให้ได้ก่อนเถอะในครั้งแรกอ่ะ ให้เขาเป็นลูกค้าประจำเราให้ได้ก่อนแล้วเรื่องราคาเราให้ใช้เทคนิคเพิ่มไปในเมนูต่างๆอ่ะก็ได้เป็นไงบ้างครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเฮียบ้างนะครับหรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันบ้างหรือเพื่อนๆคนไหนสนใจหม้อ moka pot เมล็ดกาแฟอุปกรณ์กาแฟทุกอย่างนะครับเฮียมีขายพร้อมส่งเลยก็อุดหนุนกันได้ที่ใน Shopee ลาซาด้า ร้าน Number สามสิบหก สินค้าพร้อมส่งทุกอย่างนะครับที่มีขายอยู่ในร้านขอให้เพื่อนๆทุกคนขายดีนะครับสวัสดีครับ